ผู้สิ้นกามกิเลสเช่นพระอนาคามีพอกิเลสขาดสะบั้นตัวนี้ขาดสะบั้นลงไปนี้จิตใจนี้จะไม่ถูกดึงลงมันจะหมุนขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย ดังที่ว่าพระอนาคามีตายแล้วท่านไม่กลับมาเกิดอีกเนี่ย ท่านไปข้างหน้าเลย ข้างหน้าคือลำดับของพระอนาคาที่มีอุปนิสัยปัจจัยไม่เหมือนกันผู้ที่มีอุปนิสัยปัจจัยอย่างรวดเร็วพอผึงนี่ขึ้นอนาคาไม่ต้องมีคำว่า สถานที่อยู่ที่นั่นที่นี่คือขึ้นผึง ถึงอกนิฏฐาจากนั้นพุ่งนิพพานเลยผู้นี้ผู้ท่านเร็วนะอันนี้ผู้ที่ไม่เร็วค่อยไปลำดับลำดาเอาพอสำเร็จขั้นนี้สอบได้แล้วว่าราคะตัวใหญ่ขาดไปแล้ว แต่ที่มียี่แยบอยู่ ข้างอะไรข้างฝาข้างผนังอะไรก็แล้วแต่เถอะมันเข้าไปข้างในไม่ได้ตัวใหญ่ถูกฆ่าแล้วนะ ตัวนี้ก็ต้องได้ขัดได้เกลามัน ตัวใหญ่ขาดไปแล้วตัวเล็กน้อยถึงเป็นมลทินติดใจอยู่นี่ก็ต้องซักต้องฟอกต้องฝึกต้องซ้อมนี่ละพออนาคาขั้นอนาคานี่มันขาดไปแล้วส่วนใหญ่ส่วนย่อยๆมันยังมีต้องขัดต้องเกลาไปเรื่อยๆหากว่าตายในเวลานี้อย่างที่ควรจะอยู่ในขั้นแรกก็คือว่า อวิหานั่น ตายผู้ที่เพิ่งสำเร็จอนาคาที่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะตายแล้วจะไปเกิดชั้นอวิหาแล้วเลื่อนขึ้นไปชั้นอัตปาสุทัสสาสุทัสสีตามขั้นของจิตของธรรมที่จะรอรับกันรอรับกันเป็นระยะไปถ้าเต็มภูมิแล้วกันอกนิฏฐา นี่ละและตั้งแต่นี้ขึ้นไปนู้นนะไม่มีคำว่าลงนะ ตั้งแต่สำเร็จเป็นพระอนาคามีได้ระดับถ้าพูดภาษาเราเรียกว่าสอบได้ 50% แล้วได้ จากนี้เราจะไม่ลงนะ ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยฝึกซ้อมกันเรื่อยแล้วก็ขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย จิตละเอียดเข้าไปก็อวิหาตปาสุรสาสุรเสียกนิฏฐาแล้วพุ่งสนิพพานเลยเห็นชัดๆไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีไม่มีบอกอยู่นี่เห็นชัดๆอย่างนี้ นี่แหละท่านว่ากามกิเลสนี่รุนแรงมากทีเดียวมันดึงลงตลอด ไม่มีดึงขึ้นพอนี้ขาดตรงนี้คำว่าดึงลงไม่มี มีแต่ดึงขึ้นเป็นสำลีแล้วที่นี่ เป็นสำลีเหมือนปุ๋ยนุ่นสำลีจะค่อยขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่กลับมาเกิดอีกจาก พอดับปั๊บนี่ก็เกิดอวิไปหาอวิหาอัตปาสุรสีขึ้นเรื่อยเรื่อยพุ่งเลยไม่กลับมาอีกเพราะไม่มีเครื่องกดถ่วงไม่มีเครื่องดึงดูดนั่นเองให้จำเอาไว้เรื่องกิเลสตัวนี้สำคัญมากเราเปิดให้พี่น้องหลายฟัง สัตว์โลกไปไม่ได้เพราะอันนี้รุนแรงมากที่สุดเลยนะ ขึ้นสนามขึ้นเวทีจึงได้เห็นมันชัดเจนทีเดียว ไม่ใช่ธรรมดา นี่เวลามันหมดไปมากน้อยมันก็เห็นชัดๆหมดโดยสิ้นเชิงมันก็เห็น เข้าใจไหมล่ะเนี่ยฟังเอาที่นี่ภาคปฏิบัติ โดยสิ้นเชิงแล้วก็หมดโดยสิ้นเชิงก็ยังเหลือแต่ขันธ์เท่านั้น ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องกิเลสมีกามกิเลสเป็นต้น ที่จะซึมซาบเข้าถึงใจไม่มีเลยขาดสะบั้นเป็นวรรคเป็นตอนหากจะแยบแยบเอาฮะนี่เราจะพูดให้เปิดเผยเอาอันที่เรื่องราคะประจำจิตนะ ที่จะพาให้เกิดให้ตายแพ้เป็นกิเลสโดยแท้นั้น ได้ขาดสะบั้นออกไปแล้วจากจิตท่านว่าสำเร็จพระอนาคา จนกระทั่งถึงพระอรหันต์หมดโดยสิ้นเชิงราคะที่เขาแทรกในจิตแต่ที่มันแทรกอยู่ในธาตุในขันธ์มันยังมีนั่นเอามันชัดๆอย่างนั้นที่ มีก็เหมือนอย่างเรากินข้าวกินน้ำนี่แหละ พระอรหันต์กินข้าวกินน้ำเหมือนเราเรากินข้าวกินน้ำเหมือนพระอรหันต์แต่ท่านไม่มีความดึงดูดยินดีซึมซาบเข้าไปถึงใจเหมือนปุถุชนกินเข้าใจไหมปุถุชนกินเนี่ยฟาดทั้งเหล้าซัดแตกทั้งยาทั้งยาเสพติดก็ไปยิ่งกล่อมกันไปเลยนี่มันกล่อมเข้าใจไหมนี่ที่กิเลสตัวมันแทรกเข้าไปในจิตพอมันออกมาแล้วก็กินเท่าที่จำเป็นเข้าใจหรือ นี่เราแยกให้ฟังชัดเจนนะว่าราคะมีหรือไม่มีเอา นี่เอามันขนาดนั้นนะมันเห็นชัดๆอย่างนั้นจะว่าไหม สำหรับราคะที่จะพาให้เกิดได้ตายหมดโดยสิ้นเชิงตั้งแต่ขณะมันขาดไปแต่ ที่มี ว่าจะปฏิเสธว่ามันไม่มีไม่ได้ก็มันมีอยู่นี่ประจำขันธ์เท่านั้นเอง จะให้กำเริบเสบสารคนนั้นไม่มีมีประจำขันธ์เข้าใจหรือเปล่า ถ้ามันเห็นอย่างนั้นที่ผู้ปฏิบัติไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้านี่พูดอย่างชัดๆเลย อะไรประจำขันธ์อะไรประจำจิตประจำจิตเป็นกิเลสโดยแท้ประจำขันธ์ก็เป็นอาการของขันธ์เท่านั้นมันติดแนบกันอยู่มันยังไม่ตายเข้าใจไหม คือขันธ์ยังไม่ตายอันนี้ก็ติดเกิดไปแต่ไม่กำเริบเสบสารจะทำให้เป็นยังไงอีกไม่เป็นเข้าใจหรือเปล่า คำนี้เราไม่เคยพูดสักที วันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายฟังให้ชัดเจน บางทีก็จะ บางทีแรกจะไปงงขั้นต่อไปมันก็รู้เองเรื่องเหล่านี้บางทีมันมีเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะนั่นแล้วเนี่ยเอาทดลองไว้ให้มันก็รู้ของมันเองอ๋ออย่างนี้เองนั่นเข้าใจ นี่ละจิตฝึกต้องฝึกได้อย่างนี้เอง ฝึกได้ฝึกได้ฝึกได้มันมืดมัวขนาดไหนก็ตามไม่พ้นจากการฝึกการทรมานของเราการฝึกทรมานทุกขนาดไหนก็ทุกเพื่อความสุข เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ไม่ได้เหมือนเราทุกข์ด้วยกระเสือกกระสนไปตามกิเลสนั่นทุกข์เพื่อมหันตทุกข์ให้จำเอาไว้นะ พูดไปพูดมาเลยไปใหญ่เนื้อเอาแค่นี้ก่อนเหรอวันนี้นะ
มาถึงอนาคามีแล้วสิเป็นเองเด้ สิบ่มีความอยากได้อยากเป็นหยัง จิตสิได้ดิ่งสู่พระนิพพานอย่างเดียวเด้ แต่ว่าวางพระนิพพานบ่เป็น จักบ่ล่ะ มันเลยบ่ไป <laughs> มันต้องบ่อยากหยังเลยเด้ แม้นิพพานก็บ่อยากดี ขนาดนั้นเด้ พวกที่เป็นอนาคามีน่ะ ศีลแปดเป็นเองเด้ มันจะเป็นขึ้นมาของมันเอง ผู้นั้นแหละสิรู้เอาเองอะนะ หลังจากแจ้งเห็นลายมือนี่กินข้าว คือกินข้าวธรรมดานี่แม้ จาก จากแจ้งเห็นลายมือจนว่าตะเว็นเลยหัวนี่ กินได้ แต่ว่าหลังจากนั้นไปเพิ่นบ่กินเด้ เนี่ย เป็นจั่งซี้มันเป็นเอง บ่ดูหนังฟังเพลง บ่เบิ่งละคร บ่แต่งหน้าทาตาเด้ บ่นอนที่นอนนุ่มนอนสูงอีกเด้ มันเป็นเองเด้ อันพวกนี้ เป็นขึ้นมาอัตโนมัติ ศีลก็บ่ไปขอกับไผเด้ มันเป็นของมันแล้ว จักว่าล่ะ อัตโนมัติ พวกนี้ พวกโสดาสกิทาคาก็คือกัน ศีลห้านี่ ก็บ่ไปขอกับไผ เป็นของมันเองเลย รักผู้อื่นเสมอตน รักตนเสมอด้วยผู้อื่นเลย มีความรักความเมตตากับสัตว์ กับคนเสมอกันกับตนไปเลยเด้ เป็นขึ้นมาเอง ถ้ามันเป็นจั่งซั้นแล้วมันจะเป็นรักไผฆ่าไผเดี๋ยวนี้เนาะ เห็นว่าครูแดง มีจิตคิดจักน้อยอยู่ว่าสิไปฆ่าไผซังไผ บ่มีนะ หาก็ได้หว่างเดือนที่แล้ว <laughs> ตะกี้ยังสูนอยู่ <laughs> เฮ็ดหน้าเพิ่งเบิ่งเพิ่งเบิ่ง <laughs> นั่นแหละเป็นจั่งซั้น ส่วนครูแอนนั่น ใจเพิ่นอันนั้นอยู่แล้ว ว่านั่นดอกเนาะ <laughs> ผู้นี้ว่างมานานแล้ว หาก็ละอารมณ์ตัวนั้นได้เนาะ ที่หลังเด้นี่ ก่อนเด้ ก่อน จั่งซั้น หมายถึงศีล บ่ได้ทำนายไผว่าไผบรรลุหยังเด้ หมายถึงว่าผู้นี้ศีลในความอิจฉาริษยา มันบ่มีเนาะ ผู้นั้นมีอยู่ <laughs> จักว่าล่ะ มันบ่เสียดแทงดินแทงไผเนาะ แต่ว่าเขาว่ามาให้ยังฟึดฟัดอยู่นั่นนะ <laughs> เป็นจั่งซั้น <coughs> มันสิเป็นเอาเองของมันดอก ผู้ใดก็รู้ในโตไผโตมัน อันแนวนี้ รู้ในโตเองนั่นแหละ จั่งซั้น เวลามันเป็นอนาคา มันเป็นของมันเองดอก ศีลมันสิเป็นแปดเอาเอง บ่จำเป็นต้องไปขอไผ บ่จำเป็นไปนั่นไผ มันสิบ่อยากได้อยากเป็นหยังเลย จิตมันสิมุ่งพระนิพพาน จักว่าล่ะ สิจ่ออยู่ตัวนี้แล้วนี่ นี่ บ่มีอารมณ์ทางเพศเด้ พวกนี้ อันอื่นบ่ต้องห่วงดอก มันบ่นั่นอยู่แล้ว ตัดสักกายทิฏฐิ จักว่าล่ะ รูป ตัดอุปาทานขันธ์มื้อนี้ รูปก็บ่เป็นของเฮา รูปนี่ตัดง่ายอยู่แล้ว ร่างกายตัดง่ายอยู่แล้ว ภาษาของพระสำนีนะ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนี่ เนี่ย ละอุปาทานขันธ์ตัวนี้เด้ ยังแต่ขันธ์ เข้าใจบ่ ยังแต่ร่างกายนี่ ร่างกายนี่มี รับผิดชอบ ทำมาหากินก็แค่ว่ากินเลี้ยงกายไปซ้ำตายหนึ่งเด้ นุ่งห่มแต่งนั่นนี่ก็แล้วแต่ นี่ก็แค่ไปซ้ำตายหนึ่งเด้ ส่วนความอยากได้อย่างอื่นบ่มีอีก ในโลกนี้ความอยากได้อยากเป็นบ่มีอีกนะ มันสิอยากได้แต่นิพพานอย่างเดียว นั่นแหละมันคาอันนั้นแหละ จักว่า มันคานิพพานนั่นแหละ จั่งซั้น เว้าเต็มปาก อันคาอันนั้นแหละ คาอยากไปอันนั้นแหละ จักว่า <laughs> ถ้ามันเป็นไปแล้ว มันบ่อยากไปพร้อม แล้วมันก็บ่เป็นหยังอีกเด้ เนาะ เข้าใจบ่นี่ เฮ็ดได้แล้วบ่ <laughs> ได้แล้ว อู้ แน่นอนแต่ว่า ยังบ่ <laughs> อีน้องนุ้ยนั่นน่ะ มึงเฮ็ดได้แล้วบ่ มึงอะไร อีอุ๋ย <laughs> เรื่องทางอัน อารมณ์ทางเพศมันบ่มีดอก นะ บ่มี มันบ่อยากได้ผัวดอก <laughs> เป็นไดเวลามึงไปกินนมเปรี้ยว ถ่าย เนาะ กูบอกแล้วตัวว่า เลยหัวไปแล้วอย่ากินบัดนี้ สมน้ำหน้ามึงบ่บัดนี้ นั่นล่ะทำลงโทษ จักว่า ปวดท้องอยู่บ่ได้ <laughs> นั่นแหละเป็นจั่งซั้น มันเป็นเอาเองดอกของพวกนี้ สิบ่มีอารมณ์ทางเพศนะ ถ้าผู้ใดตัดอารมณ์ทางเพศได้ล่ะ บ่ต้องห่วงดอก บ่กลับมาอีกดอก เพราะมันบ่อยากได้หยังอีก ยังแต่ตัดสินนั่นแหละ ช่วงนี้มันเป็นแรมบ่ หรือขึ้นนะ <laughs> แรมบ่
แรม
โอ้ย สมพรผิดกัน <laughs> ถ้าขึ้น ถ้าค้างขึ้น อยากอะลุ่มอล่วยกันอยู่เด้ อยากสุงนิ่งนุ่งนิ่งกันเด้ อยากย่างหะ เป็นจั่งซั้น จักว่า พวกเขาฟังดูเขาสิเข้าใจอยู่ดอก ข้างขึ้นข้างแรมมันเป็นแนวใด <laughs> อีบูดบ่เลือกข้าง รู้จักบ่ กูบ่จัก <laughs> ข้างแรมกูก็บ่รู้ ข้างกูก็บ่รู้ มันได้ตลอด <laughs> เป็นจั่งซั้น